เสร็จสิ้นไปแล้วครับกับการจัดงานประจำปีของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ งานของดีอำเภอสันทราย 55 เมื่อระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกัน ระหว่างอำเภอสันทราย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอสันทราย ทำให้งานดูยิ่งใหญ่ คนมาแอวแน่นขนาดนัก เต็มบริเวณภายในที่ว่าการอำเภอสันทรายเลยครับ
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่น
ในงาน มีการออกร้านมัจฉากาชาด งานนี้ศิลปินตลกทัวระเชิญยิ้ม
สายสุดๆโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน
มาเป็นโฆษกเองเลยครับ มีการเต้นรำวง
เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไล่รำโจ๊ะสุดๆโจ๊ะจะจะเท้ากระนำถ้าดิ้นเธอทำเอาใจดวงนี้สลาย
มีการแข่งขันชกมวยไทย การประกวดแข่งขันฮ้องเพลง
สายตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียว
การประกวดวงดนตรีพื้นเมือง
น้องดิ้นได้เปรียวถูกใจอ้ายหลายเธอยักย้ายสายทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัว
และไฮไลท์ก็คือการประกวดนางงามของอำเภอสันทรายครับ
มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่า
สวัสดีครับ การจัดงานประกวดสาวงามอำเภอสันทรายในปีนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยท่านนายกบุญเลิศได้สนับสนุนงบประมาณ เพื่อมาประจัดการประกวด สาวงามอำเภอสันทรายในครั้งนี้ ด้วยการประสานงานของสจทั้ง 3 ท่าน มีเขต 1 เขต 2 เขต 3 ในวันนี้การประกวดสาวงามถือว่าประสบผลสำเร็จ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งครั้งหนึ่งที่ได้อนุมัติงบประมาณลงมาสนับสนุนเพื่อพี่น้องชาวอำเภอสันทรายได้จัดการประกวดสาวงาม
สายสุดๆโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมขย
ในนามขององค์กรปกครองท้องถิ่นอำเภอสันทรายครับ 9 เทศบาล ร่วมกันจัดงานประเพณีของดีสันทรายในปี 2555 เราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกองค์กรใน 9 เทศบาลนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้ทางองค์กรส่วนท้องถิ่นเรารับผิดชอบ ในเรื่องการจัด มวยไทยช่องเจ็ดสี นะครับ แล้วก็การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ทั้ง3 คืนนะครับ 5 6 7 เรา ในที่นี้เราต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอสันทรายนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนที่ให้ ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ทั้งนี้เราคิดว่าในโอกาสต่อไปองค์กรท้องถิ่นของเราจะร่วมกันจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ